ตำนานเรื่องพระผู้ล่วงศีลกับหญิงผู้ลุ่มหลง เมื่อศีลถูกไฟกิเลสเผา กรรมจะจารึกไว้ในผืนแผ่นฟ้าแห่งนรกและสวรรค์ กลางป่าเขาอันเงียบสงัดของอำเภอหนึ่งในภาคเหนือ มีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ ชื่อว่า วัดป่าธรรมจิต ผู้คนศรัทธา เพราะวัดนี้เป็นที่พำนักของพระภิกษุ ชื่อว่า พระอาจารย์เมธา พระผู้มีวาจานุ่มนวล ใจอ่อนโยน เคร่งในศีล พระเมธาออกบวชตั้งแต่อายุยังน้อย ตั้งใจว่าจะไม่สึกจนกว่าชีวิตจะดับไปกับธรรม ท่านเทศน์ทุกวันพระ ผู้คนมาฟังแน่นวัด ในบรรดาชาวบ้านผู้มาทำบุญ มีหญิงสาวชื่อว่ามาลี นางเป็นหญิงม่าย สามีตายด้วยโรคภัย มาลีงดงามทั้งรูปและใจ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ทุกเช้าเธอจะหุงข้าวแกงหอมกรุ่นมาถวายพระเมธา พระอาจารย์เมธาก็รับด้วยเมตตา แต่ไม่เคยแม้แต่จะมองใบหน้านางอย่างลุ่มหลง จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นพระเมธาอาพาธมีไข้ มาลีจึงมาถวายน้ำขิงและข้าวต้มร้อนๆ นางพูดเบาๆ ว่า หลวงพี่เจ้าคะ มาลีเห็นท่านไอหนัก ขอให้หายไวๆ เถิด ท่านพยักหน้าขอบใจ แต่เมื่อสายตาสบกัน เหมือนมีบางสิ่งสะกิดในใจทั้งสอง หลังจากวันนั้นมาลีมาทำบุญถี่ขึ้น บางวันก็นั่งรอพระเมธาเทศน์จนค่ำ บางวันก็แอบเอาผ้าห่มมาให้ท่าน พระเมธารู้ว่าเริ่มไม่ดี แต่ใจกลับอ่อนโยนเกินจะปฏิเสธ
วันนั้นพระเมธาอาพาธ มีไข้ มาลีจึงมาถวายน้ำขิงและข้าวต้มร้อนๆ นางพูดเบาๆ ว่า หลวงพี่เจ้าคะ มาลีเห็นท่านไอหนัก ขอให้หายไวๆ เถิด ท่านพยักหน้าขอบใจ แต่เมื่อสายตาสบกัน เหมือนมีบางสิ่งสะกิดในใจทั้งสอง หลังจากวันนั้น มาลีมาทำบุญถี่ขึ้น บางวันก็นั่งรอพระเมธาเทศน์จนค่ำ บางวันก็แอบเอาผ้าห่มมาให้ท่าน พระเมธารู้ว่าเริ่มไม่ดี แต่ใจกลับอ่อนโยนเกินไปจะปฏิเสธ วันหนึ่ง มาลีกราบท่านเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำตา มาลีรู้ว่ามันผิดศีล แต่ใจนี้มันหยุดไม่ได้เจ้าค่ะ ทุกครั้งที่เห็นหลวงพี่ มาลีรู้สึกเหมือนใจจะละลายเจ้าค่ะ พระเมธาหลับตาแน่น โยมศรัทธากับความรักต่างกัน อย่าให้ไฟตัณหามาเผาแสงธรรม จงกลับไปถือศีลภาวนาเถิด แต่มาลีกลับพูดว่า แม้จะตกนรก มาลีก็ไม่กลัว ขอเพียงได้รักท่านสักครั้ง คำพูดนั้นกลายเป็นดาบแทงใจพระเมธา และเงาของกิเลสเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงัน คืนหนึ่งฝนตกหนัก ลมแรง พระเมธานั่งภาวนาในกุฏิไม้ แต่เสียงฝนและความคิดถึงกลับทำให้ใจสั่น ขณะนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น มาลีมายืนหน้ากุฏิถือผ้าห่มและข้าวต้มมาร้อนๆ มาลีเอาผ้าห่มมาฝากเจ้าค่ะ กลัวหลวงพี่หนาว สายฟ้าผ่าลงกลางวัด เสียงดังสนั่น ฝนกระหน่ำจนสองคนต้องอยู่ใกล้กัน หัวใจของพระเริ่มเต้นแรง และในวินาทีนั้น ศีลทั้งห้าข้อในใจของท่านถูกเผาไหม้ ทั้งสองพ่ายแพ้ต่อกิเลสในคืนนั้น
รุ่งเช้า พระเมธามองพระพุทธรูปในโบสถ์ ดวงตาขององค์พระเหมือนมีหยดน้ำใสไหลอาบ เสียงระฆังยามเช้า ดังเหมือนเสียงสวดแห่งการสำนึกผิด พระเมธาเริ่มรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความผิดธรรมดา แต่เป็นการทำลายคำปฏิญาณต่อพระศาสนา ท่านไม่กล้าสวดมนต์ ไม่กล้านั่งสมาธิ เพราะภาพของมาลีวนเวียนอยู่ในใจ ไม่นานนัก ชาวบ้านเริ่มสงสัย มีคนเห็นมาลีเข้าออกกุฏิพระยามค่ำ ข่าวลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน วันหนึ่ง พระผู้ใหญ่จากอำเภอมาตรวจสอบ มาลีร้องไห้สารภาพความจริง พระเมธานิ่งเงียบ ไม่แก้ตัว เพียงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ผิดในศีล ขอสละเพศสมณะ และขออโหสิกรรมต่อพระศาสนา ท่านสึกด้วยมือของตนเอง หลังจากสึก พระเมธาออกจากวัด เดินเร่ร่อน ไม่กินข้าว ไม่พูดกับใคร ใจถูกเผาด้วยความละอาย มาลีเองก็หนีไปอยู่ในป่า เพราะถูกชาวบ้านรังเกียจ เธออธิษฐานต่อพระพุทธรูปเก่าที่ร้างอยู่ในถ้ำ ถ้าความรักของมาลีเป็นบาป ขอให้ไฟนรกมาเผามาลีเสียในชาตินี้ ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ตาย พระเมธาผูกคอตายใต้ต้นโพ มาลีใช้มีดเชือดคอตาม ฝนตกทั้งคืน วัดป่าธรรมจิตมืดมน เสียงลมเหมือนเสียงร่ำไห้ของดวงวิญญาณ เมื่อดวงจิตหลุดออกจากร่าง พระเมธาเห็นตนเองในผ้าเหลืองขาดขาด มาลียืนอยู่ข้างๆ ในร่างวิญญาณเช่นกัน จู่ๆพื้นดินก็แยกออก ยมทูตสองตนปรากฏกาย พระผู้ล่วงศีล และหญิงผู้เย้ายวนพระ กรรมหนักทั้งคู่ ต้องไปพบพระยม ยมทูตจับโซ่เหล็กพันแขนทั้งสอง ดึงลงสู่ความมืด เสียงร้องของทั้งคู่ดังสะท้อนในหุบเหว ในยมโลกอันกว้างใหญ่ มีเปลวไฟสว่างไสวทั่วแดน พระยมผู้มีหน้าดำดั่งสนิมเหล็ก นั่งบนบัลลังก์หิน พระเมธา ผู้เคยเป็นเนื้อนาบุญ แต่ใช้ผ้าเหลืองปกปิดตัณหา ท่านทำลายศาสนา กรรมของท่านหนักยิ่งกว่าฆ่าคน10ชีวิต ส่วนหญิงมาลี เจ้าผู้รู้ว่าพระคือผู้ถือศีล แต่กลับเย้ายวนให้ผิด เจ้าจะได้เห็นไฟนรกแห่งตัณหาทุกวัน จนสิ้นกรรม สิ้นคำ ดินใต้เท้าเปิดออก พระเมธาถูกโยนลงนรกขุมตัณหา ไฟลุกไหม้ร่าง วิญญาณกรีดร้อง ส่วนมาลีถูกส่งไปขุมหลงสังวาส เห็นภาพรักต้องห้ามของตนซ้ำซาก เวลาผ่านไปนับร้อยปี พระเมธานั่งอยู่กลางเพลงนรก แต่ยังสวดมนต์ไม่ขาดปาก พุทธังสรณังคัจฉานิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ไฟรอบตัวกลับไม่อาจเผาจิตสำนึกของท่านได้อีก ยมบาลเห็นดังนั้นจึงนำเรื่องขึ้นทูลพระยม พระยมตรัสว่า แม้ตกนรก หากจิตสำนึกจริง กรรมย่อมคลาย เหมือนน้ำดับไฟ จึงโปรดให้พระเมธาและมาลีได้เกิดใหม่ พระเมธาเกิดใหม่เป็นเด็กชายในครอบครัวชาวบ้านยากจน ตั้งแต่เกิดมาก็เกลียดความรักแบบชายหญิง แต่กลับหลงใหลการสวดมนต์ เมื่ออายุ 12 ปี เขาขอบวชเป็นสามเณร ชื่อว่าสามเณรเมธาเช่นเดิม แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นพระผู้ผิดศีลในอดีตชาติ สามเณรเคร่งในศีล ไม่ยอมจับเงิน ไม่พูดคำหยาบ เวลาสวดมนต์จะมีแสงสว่างรอบกาย ส่วนมาลีในอดีตชาติได้เกิดใหม่เป็นหญิงชื่อว่าแม่ชีสรัญญา ถือพรหมจรรย์ตั้งใจปฏิบัติธรรมในวัดป่าเดียวกัน โดยไม่รู้เลยว่าสามเณรเมธาคือชายที่เธอเคยทำให้ล่วงศีลในอดีตชาติ ทั้งสองพบกันอีกครั้งในวัดป่าธรรมจิต วัดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ล่มสลายของพวกเขา แม่ชีสรัญญาเอ็นดูสามเณรเมธาเหมือนแม่ และคอยหุงข้าวถวายอยู่ทุกวัน แต่ครั้งนี้จิตใจของทั้งสองบริสุทธิ์ คืนหนึ่ง ขณะสามเณรเมธานั่งสมาธิใต้ต้นโพ ซึ่งคือที่ที่ตนเคยผูกคอตายในอดีตชาติ แสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้น เสียงหนึ่งดังจากฟ้า กรรมใดที่เจ้าทำไว้ด้วยความหลง บัดนี้เจ้าชดใช้ด้วยการสำนึกและภาวนา เจ้าจักไม่ต้องเวียนว่ายอีก หากรักษาศีลจนสิ้นลมหายใจนี้ สามเณรน้ำตาไหล รู้ทันทีว่าเสียงนั้นคือพระยมผู้เมตตา เมื่ออายุได้ 29 ปี สามเณรเมธาได้บวชเป็นพระอีกครั้ง คราวนี้ท่านเคร่งครัดในศีลยิ่งกว่าใคร เทศสอนชาวบ้านว่า อย่าปล่อยให้ความรักที่มีตัณหาครอบงำศรัทธา เพราะไฟนั้นแม้เล็กก็อาจเผาศาสนาได้ทั้งผืน พระเมธาภาวนาจนเห็นแสงธรรมในใจ และวันหนึ่ง ท่านก็บรรลุธรรมขั้นสูง เห็นนรกและสวรรค์ในจิตอย่างแจ้งแจ้ง ก่อนละสังขาร พระเมธาเรียกศิษย์มาสั่งสอนว่า ศีลคือกำแพงกั้นไฟ ศรัทธาคือไฟแห่งธรรม หากใช้ศรัทธาอย่างรู้เท่าทัน กำแพงศีลจะส่องแสง แต่หากใช้ศรัทธาปนหลง กำแพงศีลจะกลายเป็นเถ้าถ่าน หลังจากนั้น พระเมธาละสังขารอย่างสงบ แสงเหนือสว่างขึ้นบนฟ้า เหมือนการเปิดทางสู่สวรรค์ แม่ชีสรัญญาก็สิ้นใจในวันเดียวกัน ดวงจิตทั้งสองลอยขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดุสิต ยิ้มให้กันครั้งสุดท้าย โดยไม่มีตัณหา มีเพียงเมตตาอันบริสุทธิ์ บทสรุปตำนาน พระเมธาเคยตกนรกเพราะไฟกิเลส แต่กลับขึ้นสวรรค์ได้เพราะไฟสำนึก มาลีเคยเย้ายวนศีล แต่กลับกลายเป็นแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรม และวัดป่าธรรมจิต กลายเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้ใดเข้ามาสวดมนต์ จะได้ยินเสียงระฆังดังก้อง เหมือนเสียงของพระเมธากำลังเตือนทุกคนว่า อย่าปล่อยใจให้กิเลสแฝงในศรัทธา